ครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้ปีใหม่เลยพี่น้องนะครับเด้อมื้อนี้วันพุธที่ 1 มกราคม 2568 ครับ วันนี้ก็ร้านที่นอนแพรวพราวครับพี่น้อง ถือฤกษ์งามยามดีครับพี่น้องเอาฤกษ์เอาชัยครับไหว้ร้านไหว้รถครับพี่น้องครับ จัด ทั้งผลไม้ครับ ทั้งพวงมาลัยครับ ทั้งน้ำทั้งน้ำแดงครับ มาไหว้ร้านไหว้รถไหว้แม่ย่านางครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับ เอ้ยสะดวกสลานให้ทำมาค้าขายขึ้นนี่ครับเด้อ อะไรบ่พอได้ก็ให้ได้เลยครับเด้อให้ลูกค้าหลั่งไหลมาทุก ทุกทุกทั่วสารทิศครับให้เงินทองไหลมาทุกทุก สารทิศคือกันครับเงินไหลกองทองไหลมาครับลูกค้าไหลมาเด้อ เฮงเฮงปังปังร่ำรวยตลอดปีตลอดไปครับ เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเดินทางใกล้ไกลไปไหนก็ตามแคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆเส้นทางครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งสิ่งทั้งปวงครับ นี่แหละ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้มีแต่ผู้คนดีๆเข้ามาครับ นี่แหละลูกค้าหลั่งไหลมาทุกทั่วสารทิศเลย เฮงๆดังๆปังๆร่ำๆรวยๆตลอดไปตลอดไป ร้านที่นอนแพรวพราวอยู่หม่องเก่าแล้วพี่น้องครับเด้อติดกับกองแก้วแม่นชีดครับ หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละครับพี่น้อง ครับ ครบรอบ4 ปีแล้วพี่น้องครับเด้อเปิดร้านที่นอน4 ปีเต็มตั้งแต่เมื่อวานเลยล่ะครับ4 ปีกับ1 วันแล้วร้านที่นอนแพรวพราวล้มลุกคลุกคลานมาจนว่าพี่น้องครับ จากจุดเริ่มต้น ที่นอน3ผืนเงิน 8,970 บาทครับพี่น้องต้นทุน ทั้งชีวิตนะตอนนั้นเหลือเงินอยู่300ครับ ล้มลุกคลุกคลานสู่จนว่ามาปานนี้แหละพี่น้อง4 ปีเต็มเมื่อวานแหละครับนี่ สู่จนว่า ผู้ใดอยากได้ที่หลับที่นอนเฟอร์นิเจอร์ก็มาเบิ่งเลยพี่น้องครับเด้อปุ๋ยยาก็ยังขายคือเก่าเลยครับ ปุ๋ยยาก็ยังขายคือเก่าแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเขาเจ้าปิดน้ำนะพี่น้องเนาะ ครับก็ ยอดขายก็รอจักหน่อยครับนี่ ไปสู่ต่อไปครับพี่น้องสู่ต่อไป นี่นะครับ ผมก็มาไหวนี่แหละ ฉลามขาวของผมคือเก่า ฉลามขาวสายลุยสายทำงานเปลี่ยนยางให้เบิด ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใส่กรองเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวลุยงานอย่างเต็มที่ครับปีนี้ เฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปเด้อร้านที่นอนแพรวพราวเด้อ ทั้งเฟอร์นิเจอร์ทั้งปุ๋ยทั้งยาแหละครับเฮงๆปังๆ